แม่วนมาได้สวยครับสราวุธสราวุธมาจังหวะนี้ออกซ้ายให้กับธีรทรธีรทรต่อปกเก้าข้ามมาให้กับธนาธนาออกบอลมาทางด้านซ้ายเอาละครับบอลอยู่ที่สราวุธสราวุธเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ
สองสองยิงโอ้ โหมาแล้วครับ
มงคลทศไกรสองประตูต่อสองทีมชาติไทยทำได้
สุดยอดครับและนี่คือประตูที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับของทีมชาติไทยในบอลโลกครับ
โอ้โห โอ้โหใครจะเชื่อครับ
เป็นไปได้ครับหนังชีวิตครับ หนังชีวิตยังสนุกไม่เท่านี้ครับ
โอ้โหจากหนึ่งสอง ในที่สุดไทยทำได้ครับสองประตูต่อสอง
เอาเลยเต็มที่ครับที่ราชมังคลาเต็มที่เลยครับดูอีกครั้งครับโอ้โหแล้วหลอกกัน หลายขบเบ็ดนะครับกว่าถึงจังหวะนี้แต่ลูกนี้จบสุดยอดครับ ไม่ต้องยิงสวยงามครับขอแค่เขี่ยให้เข้าประตูเป็นพอ
อื
แล้วมงคลจะเก่งกับการอยู่กับพื้นที่แบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ยิงสนามนี้บ่อยครับ
โอ้โหดูดูดูซิโก้ดูนะครับดูดูซิโก้ก่อนนะครับลูกนี้มองเอ
โอ้ยอย่า
อ
อย่าเกือบจะตีลังกา
นิ่งๆไม่มีทิศไม่มีทางเลยครับ
แต่ห้ามตีลังกาภรรยาห้ามเลยครับไม่ได้โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดครับสุดยอดจริงๆ